สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เก้า วันที่เก้าเดือน พฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็ช่วงนี้ในประเทศไทยก็มีสถานการณ์เรื่องโควิดเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ ประชาชนคนไทยก็ต้องเข้าคิวลงทะเบียนเพื่อรอฉีดวัคซีนนะครับในช่วงนี้ก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองด้วยการอยู่บ้านไม่ออกนอกพื้นที่ไปไหนไกลๆพยายามใส่แมสในที่สาธารณะอยู่ห่างป้องกันตัวเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปปล่อยให้ติดเชื้อขึ้นมาในช่วงนี้ก็จะลำบากมากเลยเพราะว่า ได้ข่าวว่าโรงพยาบาลไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานหนักเอาเป็นว่านั่งอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งอ่านหนังสือดู YouTube ทำอะไรไปเรื่อยๆการท่องเที่ยวก็ทำลำบากนะครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่อง คุยเรื่องอะไรดีจะชวนคุยเรื่อง ผมเนี่ยทำคลิปเรื่องเที่ยวพม่าเยอะแล้วก็ตอนนี้หลายคนก็ถามมาว่าแล้วจะไปพม่าอีกได้ไหมคำตอบก็คือช่วงนี้มันยังไงก็ไปไม่ได้เนื่องจากมีโควิดนะครับถึงไม่มีโควิดช่วงนี้พม่าก็มีสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าเกิดการปฏิวัติรัฐประหารกันอยู่แล้วก็จริงๆประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับหรือประเทศพม่าที่เราคุ้นเรายังไม่ค่อยคุ้นที่จะเรียกว่าเมียนมาเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าพม่าพม่าพม่าเนี่ยนะครับพม่าเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าประเทศไทยแล้วก็อยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศไทย มีรูปร่างของประเทศเนี่ยนะครับตามแผนที่ก็คล้ายกับประเทศไทยก็คือ ประเทศไทยที่หันขวานไปหันขวานไปด้านขวาส่วนประเทศพม่าก็หันขวานไปทางด้านซ้ายนะครับมีด้ามขวานมีหัวขวานคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าก็ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่ากับประเทศไทยก็มีประวัติศาสตร์ที่ติดต่อ เกี่ยวข้องกันมาอย่างยาวนานนะครับก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ พม่าก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษหลังสงครามโลกนะครับหลังจากที่พม่าได้เอกราชมาแล้วเนี่ยก็ปกครองโดย รัฐ รัฐบาลทหารมาตลอดนะครับก็คือเนื่องจากว่าเมียนมาเนี่ยก็มีหลายชนเผ่า ชนเผ่าที่เขาเรียกเป็นชนเผ่าหลักๆจดทะเบียนอยู่นี่ก็ประมาณสัก สิบห้าชนสามสิบห้าชนเผ่าประมาณนั้นนะครับ ชนหลักๆก็มี เจ็ดชนเผ่าด้วยกันที่พอจำได้ก็มีเมียนมาหรือบะมา ไทยใหญ่นะครับกะเหรี่ยง มอญ คชินกะยา ปะโอ เออเยอะทีเดียวเอาเป็นว่าโรฮิงญานี่นะครับก็ ทีนี้พม่านี่ก็ช่วงหลังเนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าหลังจากที่ได้รับเอกราชจากอังกฤษแล้วเนี่ยก็ ปกครองโดยรัฐบาลทหารนะครับ มาตลอดเลยตอนช่วงแรกเนี่ยก็มีนายพลเนวินนะนายพลเนวินเนี่ยชื่อคุ้นๆใช่ไหมเพราะว่าประเทศเราก็มีนักการเมืองชื่อเนวินเขาก็บอกว่าคุณนักการเมืองที่ชื่อเนวินก็ไปตั้งชื่อมาจาก นายพลเนวินนั่นแหละนะครับ พอนายพลเนวินเนี่ยยึดอำนาจกวาดล้างศัตรูทางการเมืองจากนั้นมาหลายทศวรรษเลยนะครับ พม่าก็ปกครองโดยทหารเผด็จการมาตลอดนะครับ ทีนี้พอมาต่อมาเนี่ยนะครับก็ในปีประมาณสักหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ พม่าก็ถูก ประชาคมโลกเนี่ยเขาก็ เขาเรียกอะไรนะ โดดเดี่ยวอะประมาณนั้นเนี่ยนะครับถ้าทำให้ พม่าเนี่ยก็แบบล้าหลังเลยทีเดียวนะครับก็ยัง ไม่มีการพัฒนาประเทศเพราะนั้นในตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเมียนมาก็เลยเป็นประเทศที่ค่อนข้างล้าหลังนะครับ ทีนี้พอ โดนกดดันมากๆเข้าเนี่ย พม่าก็เลยมีการเลือกตั้งนะครับก็มีการเลือกตั้งก็ปรากฏว่านางองซานซูจีซึ่งเป็น ลูกของนายพลองซานนายพลองซานเนี่ยนะครับซึ่งนายพลองซานนี่ก็เป็นคนที่ทำการกอบกู้เอกราช คือรวบรวมชนเผ่าแล้วก็กอบกอบกู้เอกราชคืนจากอังกฤษเนี่ยนะครับนายพลองซานเนี่ยก็มีลูกชื่อองซานซูจีเนี่ยนะครับก็นางองซานซูจีก็ชนะการเลือกตั้งไปอย่างถล่มทลายแล้วก็ได้คะแนนเสียงต้องเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณนั้นนะครับซึ่ง ตามการเลือกตั้งนี่นางองซานซูจีก็ต้องเป็น ผู้นำประเทศแต่ว่าสุดท้าย รัฐบาลทหารก็ไม่ยอมนะครับก็ไม่ปล่อยมือแหละเลือกตั้งนางองซานชนะก็แบบจับนางองซานเนี่ยขังไว้นะกักบริเวณให้อยู่ที่บ้านนะอยู่ที่ย่างกุ้งแหละอยู่ที่เกาะบ้านเป็นเกาะเลยนะอยู่เกาะกลางน้ำนะครับ เมื่อสักปี สองพัน กว่าๆ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็มี โลกออนไลน์มันก็เริ่มเกิดไงโลกออนไลน์เริ่มเกิดทีนี้พม่าก็ถูกกดดัน ให้มีการเลือกตั้งนะครับเพราะนั้นในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็มีการเลือกตั้งแต่ว่าเนาะ ทหารก็ไม่ยอมปล่อยมือแหละก็แก้รัฐธรรมนูญให้ทหารได้เปรียบแหละคือตั้งแต่งตั้ง สมมุติว่ามี สมาชิกร้อยคนก็แต่งตั้งเข้ามาเองตั้งยี่สิบห้าคนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถึงแม้ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญให้ตัวเองได้เปรียบนะ ก็ก็ยังแพ้นางองซานอยู่ดีนะครับก็ แล้วก็ออกรัฐธรรมนูญประเภทกีดขวางให้นางนางองซานได้เป็นประธานาธิบดีก็คือ บอกว่าถ้าใครมีผัวเป็นชาวต่างชาติก็ห้าม มีผัวมีเมียเป็นชาวต่างชาติก็ห้ามเป็นประธานาธิบดีประมาณนั้นซึ่งนางองซานก็มีสามีเป็นอังกฤษเนี่ยเพราะนั้นก็ พอเลือกตั้งมานางองซานก็ ชนะนะนางองซานก็ชนะ ปรากฏว่า ชนะแล้วจะปล่อยมือง่ายๆได้ไงก็ก็ ก็พยายามนะแก้รัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบนะครับ ก็นางองซานก็ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอช่วงที่นางมีการเลือกตั้งเนี่ยสัญญาณประชาธิปไตยมันก็เกิดนะครับก็มีการเปิดประเทศนะก็มีการท่องเที่ยวเศรษฐกิจพม่าก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ประมาณสักปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ปลายปีที่แล้วสองปีนี้ปีนี้มันสองศูนย์เท่าไหร่สองศูนย์สองหนึ่งประมาณปลายปีสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยนะครับก็เอ่อ ก็มีการเลือกตั้งใหม่ครั้งหนึ่งนะครับปรากฏว่านางองซานเนี่ยก็ชนะอีกถล่มทลายเลยแลนสไลด์เลยประมาณนั้นนะครับให้ฟังฟังแล้วคล้ายๆ คล้ายๆประเทศ คล้ายๆประเทศไหนเนาะ เออคล้ายๆนี่ ทหารก็ไม่ยอมไง ทหารก็ไม่ยอมก็เลย ทำการปฏิวัติ นะยึดอำนาจตอนนี้ก็ยังไม่ทราบข่าวว่า นางองซานเป็นอย่างไรบ้างฟังแล้วก็วนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยคล้ายๆบางประเทศนะในแถบนี้นะใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับกองทัพก็ปกครองแล้วก็ไม่ยินยอมให้นางองซานได้เป็นผู้นำประเทศเพราะนั้น ช่วงนี้เมียนมาหรือพม่าก็สถานการณ์ก็ลำบากมากเลยทีเดียวเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วประชาชนก็ยากจนแล้วนะครับก็มีศึกภายในอีกมีการปฏิวัติรัฐประหารอีกมีโควิดอีกนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าการสาธารณสุขพื้นฐานก็ไม่ดีการคมนาคมพื้นฐานก็ยังไม่ดีเนี่ยนะครับเพราะว่าพม่าเพิ่งเริ่มพัฒนาถ้าเกิดว่าพม่าพัฒนาต่อเนื่องเนี่ยนะครับพม่าจะเป็นประเทศหนึ่งในเอเชียอาคเนย์ที่ ที่จะแซงหลายๆประเทศเลยทีเดียวเพราะว่าเมียนมาเนี่ยหนึ่งเป็นมีประชากรเยอะแล้วก็มีทรัพยากรแรงทรัพยากรบุคคลเยอะคือแรงงานถูกแล้วก็ข้อสำคัญก็คือเขามีทรัพยากรการท่องเที่ยวนี่เยอะมากนะครับนับจากใต้ไปถึงเหนือสุดของเมียนมาเนี่ยมีมีภูมิประเทศที่สวยงามแล้วก็แตกต่างกันทางใต้ก็ติดกับติดกับระนองนะตั้งแต่ใต้สุดของเขาคือติดกับประเทศไทยคือระนองก็คือเป็นด้ามขวานของพม่าเขาเนี่ยครับเหนือสุดก็ตกเหนือสุดเขาจดทิเบตเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจดทิเบตเขาก็มีหิมะตกนะรัฐกชินอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ภูมิประเทศเขาสวยงามแล้วก็ ด้านมีความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นก็มีไปเที่ยวแต่ละเมืองของเมียนมาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันซึ่งแต่ละเมืองก็มีเอกลักษณ์ของตนเองนะครับถ้าไปเที่ยวมอญไปเที่ยวกะเหรี่ยงไปเที่ยวไทยใหญ่เนี่ยแต่ละสถานที่ก็แตกต่างกันนะครับก็เนาะแล้วก็เมียนมาก็เป็นประเทศพุทธนะเพราะนั้นก็มีปัญหากับโรฮิงญาซึ่ง รัฐยะไข่เนี่ยเมื่อก่อนมันก็เป็น มันก็เป็นพุทธนะนะฮะเพราะนั้นตอนหลังเนี่ยก็มีชนชาวบังคลาเทศอินเดียเนี่ยก็อพยพเข้ามาอยู่ในรัฐยะไข่นี่เยอะนะก็ เปลี่ยนเป็นมุสลิมเยอะเพราะฉะนั้นคนเมียนมาเนี่ยเขาก็จะต่อต้านมุสลิมนะเขาจะมีปัญหากับมุสลิมมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ ก็มีการนะเขาก็บอกว่าโรฮิงญานี่ก็ไม่ใช่ ชนของพม่าเพราะนั้นก็เกิดมีปัญหากับโรฮิงญาเนี่ยนะครับก็มีอะไรเนาะมีข่าวคราวเรื่องโรฮิงญาเนี่ยนะครับก็เรื่องทางศาสนานั่นแหละ ช่วงนั้นนางองซานเนี่ยเคยนางองซานก็แบบว่านางองซานก็เป็นพุทธนั่นแหละนะช่วงนั้นก็มีปัญหาเรื่อง สิทธิมนุษยชนเยอะทีเดียวนะครับจะมีการยึด รางวัลโนเบลทางด้านสันติภาพของนางองซานคืนด้วยประมาณนั้นแต่ว่า ช่วงนี้แต่ว่า ชาวพุทธของเมียนมาเนี่ยก็จะชอบนางองซานมากเพราะว่านางองซานก็น่าเป็นผู้นำทางด้าน ประชาธิปไตยเพราะนั้นประชาธิปไตยในเมียนมาใกล้ที่จะเห็นแสงเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าก็ต้องวนกลับไปอยู่ในมือรัฐบาลทหารพม่าอีกรอบหนึ่งนะครับก็เขาบอกว่า คนที่ คนที่ปฏิวัตินี่ชื่ออะไรนายพลมินมินอองไลน์ใช่ไหมนายพลมินอองไลน์ มินอองไลน์ผู้นำสูงสุดฝั่งกองทัพ และตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทราบข่าวว่านางองซานถูกจับไปไว้ที่ไหน อันนี้ก็อ่านข่าวก็ประมาณนี้ผมก็ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปประเทศเมียนมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับซึ่งที่เมียนมาเนี่ยก็จะมี ความสวยงามทางด้านธรรมชาติเนี่ยเยอะมากก็เสียดายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มันก็มีโควิดด้วยนะครับ ผมเคยเรียนภูมิศาสตร์มาตอนสมัยมัธยมเนี่ยก็ชอบวิชาภูมิศาสตร์แล้วก็ชอบดูแผนที่นะครับแผนที่พม่าก็เออเราก็เคย อยากไปเที่ยวนะครับประเทศประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็อย่าง อย่างกับ คือผมทำงานด้านประกันชีวิตเนี่ยนะครับผมก็เอ่อผมอยู่บริษัทอาริอันยุทธยามาสามสิบปีเนี่ยนะครับสามสิบกว่าปีสามสิบสามปีแล้วเนี่ย การที่ทำงานด้านประกันชีวิตเนี่ยรางวัลที่บริษัทเขาจะมอบให้กับฝ่ายขายก็คือรางวัลการท่องเที่ยวต่างประเทศบริษัทก็มักจะพาไปเที่ยว ต่างประเทศที่เจริญมากๆเป็นต้นว่า ไปเที่ยวอะไรล่ะเที่ยวอเมริกาไปเที่ยวเยอรมันไปเที่ยวฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์พวกนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยตั้งประเทศจีน ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ ออสเตรเลียไม่ค่อยตั้งรางวัลว่าใครทำเบี้ยหรือทำเอ่อ เรียกว่าทำผลงานสูงๆแล้วไปเที่ยวพม่าเนี่ยไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมี บริษัทถ้าบอกว่าถ้าตั้งรางวัลไปเที่ยวประเทศ ในเอเชียคเนก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำงานกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำงานมาสามสิบกว่าปีเนี่ยก็ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกนะ ประเทศที่ผมเคยไปที่ไกลๆมีคนเคยถามว่าพี่เข็มทำงานด้านประกันชีวิตชอบชอบเที่ยวประเทศไหนมากที่สุดที่ผมประทับใจมากๆก็ อเมริกานะก็ไปลอสแองเจลิสเนี่ยก็ไป จริงๆแล้วก็ อเมริกาใต้ก็ประทับใจมากเลยนะครับผมไปเคยไปประเทศบราซิลซึ่งตอนนี้โอ้โหบราซิลก็ติดโควิดกันเยอะแยะนะครับบราซิลก็ประเภทอะไรนะป่าอเมซอนน่ะนะครับประเทศบราซิลเปรูอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับก็ ทางโซนอเมริกาใต้อากาศก็คล้ายๆไทยนะฮะแต่ว่ามันอยู่อีกซีกโลกหนึ่งก็ชอบประทับใจมากเลยผมไปเที่ยวน้ำตกที่สวยมากน้ำตกใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยหลายคนเข้าใจว่ามันคือน้ำตกไนแองการาแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับน้ำน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันคือน้ำตกอีกัวซู น้ำตกอีกัวซูน้ำตกอีกัวซูเนี่ยมันเป็นน้ำตกที่ใหญ่มากเลยครับมันเป็นน้ำตกที่อยู่ดินแดนสามประเทศติดต่อกันเลยก็คือประเทศบราซิลติดต่อกับอาร์เจนตินาคือฝั่งหนึ่งเป็นของบราซิลอีกฝั่งหนึ่งเป็นของอาร์เจนตินาอีกฝั่งหนึ่งเป็นของ พารากวัยนะ สามประเทศเลยน้ำตกใหญ่มากสวยมากนะครับเป็นเอ่อเป็นน้ำตกที่เกิดจากแม่น้ำพารานา พารานานะน้ำตกแม่น้ำพารานาซึ่งคนไทยไม่ค่อยรู้จักจริงๆแล้วคือมันสวยมากนะครับใหญ่มากเลยนะครับโอ้โหเที่ยวเป็นวันๆเลยครับน้ำตกสวยมากน้ำตกไหลแรงมาก น้ำตกชื่อน้ำตกอีกัวซู นะครับ ก็ประทับใจแล้วก็หลายๆประเทศไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ชอบมากเลยไปญี่ปุ่นเนี่ยสวยมากพูดถึงประเทศต่างๆตอนนี้ในโลกออนไลน์เขามีไอ้นี่นะเขาชวนย้ายประเทศกันอ่ะเออเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกว่าไอ้กลุ่มออนไลน์กลุ่มนี้แต่เดิมแต่เดิมก็ตั้งขึ้นมาเล่นๆนะตั้งขึ้นมาเล่นๆว่าเออ แบบเครียดเนาะเออไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนกันแบบตั้งกลุ่มประชดย้ายประเทศตอนหลังมีคนเข้ามาร่วมเขาบอกว่าภายในไม่ภายในไม่กี่เอ่อไม่ไม่เท่าไหร่เนี่ยมีคนเข้ามาร่วมกลุ่มเป็นจะเป็นล้านคนแล้วมั้งตอนนี้ถึงวันนี้นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลแกว่าถ้าไปอยู่ประเทศโน้นประเทศนี้ประเทศนั้นแล้วมันต้องทำอย่างไรบ้างปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่ากลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเขาบอกคนร่วมกลุ่มจะเป็นล้านคนเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เราเสียมันสมองดีๆโดยเฉพาะคนรุ่นหนุ่มสาวที่คิดว่าเอ้ยอยู่ประเทศนี้มันไม่ค่อยมีหวังเขาก็อาจจะไปตั้งอนาคตที่ประเทศอื่นนะครับเขาก็หาข้อมูลกันเยอะเลยแล้วคนที่ไปแล้วเขาก็ให้ข้อมูลอ่ะเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาเลยแล้วครับแล้วก็ห้าประเทศที่ได้รับความนิยมมากๆเลยก็คือประเทศเยอรมันอเมริกานิวซีแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็อะไรอีกประเทศนะเออ นี่แหละก็ได้รับความนิยมเนี่ยสี่ประเทศแล้วอเมริกาอ๋อแคนาดานี่นะครับเขาบอกว่าประเทศเหล่านี้ก็ได้รับความนิยมสนใจจากคนที่เข้าไปอยู่ในร่วมกลุ่มก็หาข้อมูลกันใหญ่เลยถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาเนี่ยเขาบอกแค่คนในกลุ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปเนี่ยนะครับโอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นแสนนะก็จะเป็นระดับมันสมองและเป็นคนหนุ่มสาวซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่ในการพัฒนาประเทศในไทยในอนาคตเพราะว่า เออมันก็เป็นช่วงที่ คนหนุ่มสาวก็ต้องมองอนาคตอันไกลๆของตัวเองนะครับคนตอนนี้คือ แหมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องการเมืองเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วคนเราก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับผมเป็นคนไทยมันก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้วแล้วเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าการเมืองของเอ่อเมียนมากับประเทศไทยก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ก็วนเวียนไปวนเวียนมากับการปฏิวัติรัฐประหารเลือกตั้งหลอกๆอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็มันอย่างนี้แหละนะครับก็กลุ่มนี้ก็กลายเป็นเรื่องดูเป็นจริงจังขึ้นมานะครับก็เนาะก็ เออแต่ว่าทุกคนก็มีสิทธิขั้นพื้นฐานในการเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ที่จะเลือกถิ่นที่อยู่ได้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ ถ้าผู้บริหารเขาไม่สนใจหรืออะไรตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้เนี่ยคนไทยก็ต้องผจญกับนะจริงๆไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะครับที่ผจญกับสถานการณ์เลวร้ายทางด้านโรคโควิดแต่ว่าประชาชนทั่วโลกก็ต้องผจญกับสถานการณ์โรคโควิดเช่นเดียวกันเพราะนั้น ตอนแรกเราเป็นไม่เยอะแต่ตอนนี้ก็ป่วยเป็นวันเป็นพันๆคนพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเตียงคนไข้มันก็จะไม่พอเอาบุคลากรทางการแพทย์ก็ลดจำนวนลงเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปรักษาผู้ป่วยเป็นโควิดแล้วเนี่ยก็ต้องกักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเกิดว่าคนมาไม่รายงานตัวว่าติดโควิดมาเนี่ยบางทีต้องปิดโรงพยาบาลไปเลยเป็นโรงๆเนี่ยเพราะฉะนั้น คนถ้ามันติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เตียงคนไข้มันก็จะไม่พออยู่ยางไม่พอหมอก็จะมีไม่พอเพราะฉะนั้นก็มันก็น่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าตอนนี้ดีที่สุดก็คือของพวกเราก็คือคือจะต้องป้องกันตัวเองช่วยเหลือตัวเองเป็นต้นว่านะคงถ้าเราเจ็บป่วยมันก็คงหาโรงพยาบาลไปไม่ได้ง่ายๆแล้วข้อสำคัญเขาบอกว่า จากข้อมูลที่ผมทราบนี่นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราป่วยเป็นโรคโควิดแล้วต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับโดยค่าใช้จ่ายของตัวเองเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายจนกว่าจะหายเนี่ยนะครับก็คือสมมติไม่เสียชีวิตนะคนเอ่อคนหนุ่มสาวนี่แหละถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาลเอ่อโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไปรักษาโรคโควิดเนี่ยกว่าจะ หายมันไม่ใช่ว่าไปรักษาสามวันแล้วมันหายที่ไหนล่ะนะครับมันก็ต้องมีการเก็บกักตัวแล้วก็เวลาหมอไปตรวจหรือพยาบาลเข้าไปเยี่ยมเนี่ยมันก็ต้องมีการใส่ชุดใส่อะไรเนี่ยนะครับก็ค่าดูแลรักษามันก็ค่อนข้างสูงนะครับบอกคนหนึ่งคนหนึ่งเป็นล้านๆเลยนะเป็นหลักล้านเพราะฉะนั้น ถ้าใครไม่มีด้านประกันชีวิตเนี่ยก็ ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงสำหรับโรงพยาบาลเอกชนนะครับเพราะนั้นก็ผมทำงานด้านประกันชีวิตมาก็รู้สึกว่าเป็น ทุกคนก็น่าจะต้องซื้อประกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ประกันด้านสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนไทยนะครับแล้วก็ประกันชีวิตมันต้องซื้อในช่วงที่เรายังสุขภาพดีแล้วก็ยังร่างกายแข็งแรงนะครับไปซื้อตอนเจ็บป่วยแล้วเนี่ยบริษัทประกันชีวิตเขาก็ไม่ขายให้หรอกครับก็เพราะนั้นก็นะฝากพี่น้องคนไทยหรือแฟนคลับที่ดูรายการผมอยู่เนี่ยนะครับก็ พิจารณานะซื้อกับซื้อประกันเอ่อให้กับตัวเองนะครับ หรือประกันให้กับให้กับ คนที่เรารักต้องซื้อในช่วงที่เรายังสุขภาพแข็งแรงและยังไม่เจ็บป่วยนะครับเพราะนั้นอย่างผมเนี่ยก็นะอายุเยอะแล้วแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยซื้อประกันเพิ่มไม่ได้แล้วครับ แล้วก็การซื้อประกันสุขภาพเนี่ยก็ต้องเน้นเรื่องการที่คุ้มครองที่มันยาวๆตอนนี้บริษัทประกันชีวิตก็ให้การคุ้มครองยาวถึง เจ็ดแปดสิบ ปีอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องประกันก็ก่อนจบก็ต้องพูดถึงสปอนเซอร์สักหน่อยนะครับก็เป็นการนี่นะครับผมก็มีทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ทุกวันก็คือเห็ดหลินจือแดงเห็ดหลินจือแดงเนี่ยนะครับก็เอามาต้มน้ำนะก็กินแบบโบราณนะครับก็คือเอาเห็ดมาต้มน้ำนี่แหละแล้วก็ดื่มกินทุกๆวันเช้าแก้วเย็นแก้วกลางวันแก้วนะครับก็รสชาติมันออกจะขมๆหน่อยแต่ว่าเห็ดหลินจือแดงนะก็มีสรรพคุณเยอะเลยทีเดียวครับก็เขาบอกว่า อันนี้มันไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับการวิจัยของมหาวิทยาลัยต่างๆเขาก็ทำการวิจัยมาว่ามันมีการมีฤทธิ์ในการที่จะ รักษาสมดุลของร่างกายต่อต้านมะเร็งนะครับรักษาโรคตับความดันโลหิตสูงปรับความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเส้นเลือดโรคภูมิแพ้ แล้วลมบ้าหมูอัมพฤกษ์อัมพาตปวดเมื่อยนะครับแล้วก็ปวดประจำเดือนริดสีดวงทวารบำรุงผิวพรรณด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วเห็ดหลินจือแดงที่ที่ปลูกเนี่ยก็ถูกต้องปลูกแบบถูกหลัก นะครับการเก็บเนี่ยเก็บไว้ใน ใน ในถุงพลาสติกที่มันดูดเอาอากาศออกแล้วเนี่ยนะครับก็จะเก็บไว้ได้นานก็เอาเห็ดมาปลูกเสร็จแล้วก็ตากแห้งตากแห้งเสร็จแล้วก็หั่นก่อนหั่นแล้วก็ไปตากแห้งตากแห้งก็มาอบอีกทีนึงหลังจากนั้นก็เก็บไว้ในถุงพลาสติกใส่ซองซิปไว้อย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับซื้อไปต้มกินมันอาจจะขมๆหน่อยนะครับแต่ว่ากินไปหน่อยก็ขมก็ประมาณมะระสะเดาอะไรประมาณนั้นไม่ได้ขมอะไรมากนะครับไม่ได้ขมปีแบบบอระเพ็ดนะฮะเพราะนั้นก็ กินน้ำต้มเห็ดหลินจือแดงไม่มีมีการอ่า เอ่อ ไม่ได้บรรจุแคปซูลไม่ได้สกัดอะไรไปจากไหนก็คือเป็นเห็ดธรรมชาตินี่แหละครับตากแดดแล้วก็ต้มนะปลูกให้ได้อายุนะครับก็ ถ้าสนใจก็โทรศัพท์เข้ามานะครับเออก็คุยกันมาได้ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะครับก็ขอต่ออีกนิดนึงนะครับแค่ว่าว่า ในช่วงที่จะใกล้จบช่วงนี้ก็อยากจะ บอกว่าจริงๆแล้วคือ ผมนั่งว่างแล้วก็ไลฟ์สดเนี่ยนะปรากฏว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็จะเกิดปัญหาก็คือเน็ตมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะตอนนี้อย่างที่บอกนะครับไม่รู้ว่าอินไอโควิดมันเข้าไปในอินเทอร์เน็ตด้วย <laughs> มันทำให้เน็ตไม่ค่อยเสถียรเออมันอาจจะเป็นที่บ้านผมอย่างเดียวมั้งฮะก็ที่อื่นมันอาจจะไม่อาจจะเสถียรดีผมไลฟ์สดไม่ก็ได้ก็เลยใช้วิธีอัดคลิปลงก่อนแล้วเดี๋ยวก็โพสต์ลงไปเป็น stream เลยนะครับก็ ก็ขอวันนี้วันที่เก้านะครับก็ขอภาวนานะอาราธนาพระรัตนตรัยเขาบอกเออพูดถึงอาราธนาพระรัตนตรัยเขาบอกว่ารัฐบาลชวนวันที่สิบเอ็ดนี่ชวนคนไปสวดมนต์ไล่โควิดเออบางทีเราก็ <laughs> มันอาจจะเป็นเป็นทางแก้ทางใจนะแต่ว่าอย่างน้อยคนเราก็ไม่ค่อยมีที่พึ่งนะบางทีก็เออพึ่งอะไรไม่ได้ก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละครับก็เหมือนคนสมัยโบราณนะนะเออพึ่งอะไรไม่ได้พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งเอ่อเทพเจ้าภูตผีปีศาจเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็มีข่าวประเภท <laughs> พวกอะไรนะเอ่ พราหมณ์อะไรพวก มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรกันเยอะแยะเลยพวกที่คนเราก็หมดหวังไงไม่รู้จะพึ่งอะไรก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เอาเป็นว่าแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยแล้วชาวพุทธเรานับถือก็คือคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับก็อาราธนาอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ อำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมที่ได้ตามช่อง YouTube ช่องผมก็มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็นะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามช่องผมก็จากเดิมที่มีคนตามไม่เยอะตอนนี้ก็ สองแสนกว่านะสองแสนกว่าซับนะฮะ หลายคนก็ไม่ได้กดกระดิ่งไม่ได้กดอะไรไว้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีการแจ้งเตือนนะว่าจริงๆแล้วคือแฟนคลับบางคนก็บอกว่า ตอนนี้เออพูดถึงก่อนจบก็จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คนที่สนใจเรื่อง YouTube เรื่องอะไรก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้ก็คนที่สูงวัยสี่ห้าหกสิบขึ้นเจ็ดแปดสิบขึ้นเนี่ยก็ดู YouTube กันเยอะขึ้นนะครับก็เอ่อได้ดูได้ นะก็โลกก็เปลี่ยนนะครับก็เลิกดูทีวีกันหรือดูทีวีกันน้อยลงดูละครกันน้อยลงนะครับก็มาดูสาระทางช่อง YouTube ซึ่งมันหลากหลายกว่าในทีวีแล้วก็เออมันมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันเยอะแยะนะครับแต่ว่าก็ ผู้สูงวัยก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับ ก็ในช่องผมที่มีคนดูก็ส่วนใหญ่ก็ ดูจากการ report ของ YouTube อาก่อนจบ ดูการ report ของ YouTube เขาเนี่ยเขาก็บอกว่า ประชากรที่เข้ามาดูช่อง YouTube ผมเนี่ยก็จะเป็นช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเนี่ยเยอะที่สุดแล้วก็ ห้า ห้าสิบ หกสิบอะไรก็เยอะแล้วก็เป็นประชาชนคนไทยซะส่วนใหญ่แล้วก็อันดับสองก็คือสปป.ลาวนะครับก็สวัสดีพี่น้องชาวสปป.ลาวที่คนคนสปป.ลาวเข้ามาดูเยอะเพราะว่าฟังภาษาไทยเข้าใจแล้วก็ คนอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่ก็คนที่อยู่อเมริกาก็คือคนไทยที่ไปอยู่อเมริกาครับแล้วก็ ประเทศอื่นก็ดูกันทั่วโลกนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศก็ดูช่องผมก็เยอะครับหรือคนกัมกัมพูชากัมพูเจียนะคนกัมพูเจีย ก็จะดูเยอะเพราะว่าคนกัมพูเจียก็จะพูดไทยได้เออพูดถึงคนกัมพูเจีย เออพูดถึงภาษาเนี่ยนะครับถ้าคนถ้าคนไทยหัดพูด เอ่อขแมร์เนี่ยนะครับครับหัดพูดกัมพูเจียเนี่ยก็จะพูดได้สำเนียงใกล้เคียงหรือคนขแมร์คนกัมพูชาเนี่ยหัดพูดภาษาไทยก็จะได้สำเนียงที่ใกล้เคียงกันมากเพราะว่าพื้นฐานการออกเสียงมันจะมาเอ่อใกล้ๆเคียงกันคนมอญเนี่ยนะครับก็จะพูดภาษาไทยได้สำเนียงใกล้เคียงกับคนไทยแต่ถ้าเกิดคนบะหมาหรือคนเมียนมาเองนะถ้าพูดภาษาไทยเนี่ยก็จะสำเนียงยากนะที่จะจะพูดได้หรือคนไทยหัดพูดเมียนมาเนี่ยมันก็จะพูดยากนะครับแต่ว่าคนกัมพูเจีย คนคนสปปลาวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะถ้าพูดภาษาไทยนี่เหมือนคนไทยเป๊ะเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ไม่เพี้ยนเลยแต่ว่าคนคนที่พูดได้พูดไทยได้ใกล้เคียงมากก็คือคนกัมพูเจียนะแล้วก็ คนมอญนะส่วนเมียนมานี่ก็จะคนบะหมาเนี่ยก็จะพูดไทยได้ไม่ค่อยชัดคนกะเหรี่ยงคนเมียนมาเมียนมาบะหมาเนี่ยนะครับก็จะพูดไทยได้ไม่ค่อยชัดนะแต่ว่า ถ้าคนไทยไปหัดเรียนกัมพูเชียเนี่ยนะครับก็ ก็ต้องนะสบายดีสบายดีสปปลาวนะครับแล้วก็ถ้ากัมพูเชียก็จะเรียบซูนะครับถ้าเมียนมาก็เอ่อ ออสเอ้ย มิงกะลาบาส่วนชาวกะเหรี่ยงก็ ชาวกะเหรี่ยงก็ออซ่งลาซายส่วนชาวมอญก็เมยระอาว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 นะก็ได้ประมาณนี้ <laughs> จำได้ไม่กี่อันเออครับก็ พี่น้องชาว ชาวอะไรนะชาวเวียดนามก็ดูผมเยอะนะครับเพราะคนเวียดนามเนี่ยเออพูดถึงคนเวียดนามคนเวียดนามเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยกันเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับมีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเนี่ยเขาจะมีคนเวียดนามข้ามมาเรียนภาษาไทยกันเยอะเลยแล้วก็เรียนแผนกภาษาไทยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับเวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนมีคนไทยกับคนเวียดนามก็ข้ามไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับก็ อาชีพไกด์อาชีพล่ามเนี่ยก็จะแบบ รายได้ดีเลยที่เวียดนามก็ล่ามภาษาไทยเนี่ยครับตอนนี้พอเกิดโควิดเนี่ยล่ามตกงานกันแถวเลยนะล่ามหรือไกด์เนี่ยนะครับตกงานกันแถวเลยนะครับก็ผมอย่างคุณดึกเนี่ยนะน้องผมที่เคยพาผมเที่ยวเวียดนามเนี่ยตอนนี้บอกว่าต้องไปขายอะไรสักอย่างมันนั้นคุยกันนะเขาไปขายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ต้องขายออนไลน์เออพูดถึงขายออนไลน์ตอนนี้ก็ การค้าขายออนไลน์ก็ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เออผมก็มีการค้าขายออนไลน์นะผมก็ขายเห็ดหลินจือทางออนไลน์ผมขายกล้วยไม้ทางออนไลน์เนี่ยนะครับก็ก็ก็ ขายได้ดีทีเดียวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ การขายออนไลน์เนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความซื่อสัตย์นะครับจริงๆไม่ต้องไม่ต้องขายออนไลน์หรอกขายที่ไหนก็ต้องซื่อสัตย์ทั้งนั้นแหละครับเรื่องความซื่อสัตย์เป็นเรื่องสำคัญที่สุดมันเป็นคุณสมบัติของคนคนดีนะครับการซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดีเราจะดูว่าใครดีหรือไม่ดีนะต้องดูเรื่องความซื่อสัตย์ก่อนแล้วก็ดูเรื่องความกตัญญูนะฮะถ้าเกิดว่าคนมีความซื่อสัตย์กตัญญูเนี่ยก็จะจัดได้ว่าเป็นคนดีนะครับเพราะฉะนั้นมีข้อจำกัดความเวลาเลือกตั้งบอกให้เลือกคนดีเอ๊ะแล้วคนดีมันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นคนดีข้อที่หนึ่งมันต้องซื่อสัตย์นะครับคนดีข้อที่สองมันต้องเป็นคนกตัญญูนะอันนี้คือคนดีแต่คนดีกับคนเก่งไม่เหมือนกันนะครับคนคนดีเนี่ยฝึกให้เป็นคนเก่งได้แต่คนเก่งฝึกให้เป็นคนดีนี่ยากนะครับเพราะฉะนั้นคนไหนถ้ามันไม่ได้ดีเนี่ยนะมาฝึกให้มันเป็นคน คนเป็นคนยิ่งถ้ามันเป็นคนไม่ดีแล้วมันเก่งด้วยอันนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คนดีฝึกให้เก่งได้ แต่ว่าคนดีมองตรงไหนแล้วคนดีก็ต้องมีความซื่อสัตย์ก่อนแล้วอันดับหนึ่งนะครับ ซื่อสัตย์สุจริตอันที่สองก็คือต้องมีความกตัญญูนะครับคนที่มีความกตัญญูเนี่ยก็เป็นคนที่จัดว่าเป็นคุณสมบัติของคนดีก็แล้วกันนะครับนอกนั้นถ้าคนมันอกตัญญูคนเนรคุณนี่ก็ไม่ใช่คนดีหรอกครับอ่ะอ่ะคุยกันเรื่อยเฉยอ่ะเกือบยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับก็ขอบคุณมากก็ เดี๋ยวมีการอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ